เดี๋ยวจะพาดูคุณหมอโอมี่ตรวจเคสตัดหนังหน้าท้องครบสี่เดือนว่าจะเป็นยังไง
จะได้ชิวๆชิวๆแต่แต่แต่ที่จริงทรงอะไรสวยมากเลย
ค่ะ
ใช้ชีวิตได้
ตึงบางทีเวลายืดตัวขึ้นมา ค่อนข้างตึงเพราะมันเป็นแผลเก่า
ใช่ใช่มันติดกัน
ถือว่า
โอเคไหมผมว่าโอเคมาก
อย่างเงี้ยก็คือแบบเขาจะ จางๆไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
อันนี้เหมือนแบบเหมือนเวลาเรากดดูแล้วมัน เห็นแข็งๆเนี่ยมันจะหายไปไหมคะ
อ๋อ
มัน
นี่ใช่ไหมมันมีไหมละลายอยู่มีมีมีไหมละลายใช้เวลาขั้นต่ำหกเดือน พวกนี้เป็นปมอ่ะมีไหม เดี๋ยวมันค่อยๆละลาย
ก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ แข็งๆช่วงต้นมันจะมีองค์ประกอบเนี่ยฮะพวกเนี้ยไหมละลาย
ค่ะใช่ใช่เพราะว่าช่วงที่ตึงที่สุดอะมันจะยังแข็งอยู่
ใช่ใช่เราเราเดียวหลายชั้นมากเลยนะ
อ๋อ
ประมาณสี่ชั้น อ่ะมีมี
แต่อันเนี้ยก็คือแบบพอแปะแปะแปะแผ่นซิลิโคนมันก็ยุบลงตอนแรกมันบวมกว่านี้
ใช่ ใช่ใช่มันจะยุบลงซิลิโคนนี่ช่วยอยู่แล้วผมว่ามันมันดีกว่ายาเยอะอะช่วงหกเดือนแรก
ค่ะ
ครับ โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวเจอกันหกเดือนตรงนี้
โอเค
ครับ ครับสวัสดีจ้า
ค่ะ